สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ อายุ สิบหก ปี ตอนนี้ก็เรียนม สี่ละ เปิดเทอมวันแรกเหรอ ก็งั้นๆแหละ เหมือนเดิมทุกปีอ่ะ เธออยู่ห้องไหนกันนะ อยากรู้จังเลย
ผู้ชายหล่อผู้ชายแก น่ากินมากเลย ไป โอ๊ยแกเขาขอไลน์หน่อยสิอยากได้ไลน์จังเลยอ่ะ ไลน์อะไรอ่ะ ทักไปได้ปะ ไว้ขอบใจนะ
เฮ้ยมึง
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมึง
อะไร
คนนั้นน่ะใครหรอ
คนไหน
คนนั้นน่ะ
คนไหนมองใครอีเสื้อแดงใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
อีเสื้อไหน
คนนั้นน่ะ
อีเสื้อเขียว
ไม่ใช่ คนนั้นน่ะ
อ๋อเสื้อขาว
หรือคนนั้นแหละ
คนนั้นน่ะชื่อมิว เนี่ยสรรพคุณน่ะขาวสวยหมวยเกือบอึมเนี่ย ว่าที่แฟนกู
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
อ้าวพูดอย่างนี้มึงคิดอะไรกับเขาปะเนี่ยฮะ
เปล่าไม่ได้คิด
มึงคิดอะไรกับเขาปะเนี่ยเสียงสูงเลยนะ อ่ะต้องมาใจนะมึง
ต้องไม่ให้มันรู้เป็นอันขาด
เบื่อ อ่า โอ้
เฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ย
เอ๊ะ สวย น่ารักอ่า แม่ของลูกเออละลาย
ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไร ไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
What's your name is? Who you came with? Southside right here, baby, baby. จะถามตรงๆก็บอกตรงๆไม่อยากเป็นเพื่อนคุณหรอก เพราะอย่าไปสนในคำที่เพื่อนคุณบอก ว่าอย่าไปฟังเขาเธอเองคงตามไม่ทันเขาไม่คิดจะต่อแย่แต่อยากจะแค่อยู่ได้ถึงยันเช้า อ้าว I just wanna see you smile เธอบอกสาวๆคุณรู้ทุกพี่น่ะร้ายแต่กับเธอผม sincere แล้ว girls in here แค่อยากรู้จักเท่านั้นกับวันนี้จะจำกันไม่ได้
ว่าไงมา Hi you right ฮะ ก็แค่ผู้ชายไม่อันตรายรีบตาเราใส่บราหันไปในคลับทั้งซ้ายทั้งขวาก็ไม่เห็นมีใครกล้า และอยากรู้จัก Wanna know ชื่ออะไรฮะ อยากแลกเบอร์เธออ่ะ What's your digit world อาจแลกเจอแต่เอ๊ะรู้สึกเหมือนพรหมลิขิต girl อาจไม่สนิทแต่นับปะนาวจนถึงอาทิตย์ที่จะ be the only one that I love be with girl.
และ ในคืนนี้ ที่เราได้มาพบกัน ที่ฉันได้มาพบเธอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้ได้เจอและต่อจากนี้ เราอาจไม่ได้พบกัน และฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปหาเธอได้จากที่ใด ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไร
เสร็จแล้วอ่ะไปเล่น
จริงที่เกิด ถ้าเธอไม่คิดอะไร ไม่เป็นไร อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะ อย่างคุณน่ะเต็มสิบเพราะแค่คุณนั้นเดินเข้ามานะทำให้คนนั้นเงียบกริบอยากรู้คุณชื่ออะไรฮะ รู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวเฮ้ยอย่าเพิ่งเดินไปไกล มารับผิดชอบด้วยสิ
ก็ได้ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกวันที่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวจะยอมกลับตัวเป็นคนดี
ปะเดินด้วยกันไหม
จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักที่ง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ
ปะเดินด้วยกันไหม
ให้รักเป็นสักที บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่มันรักใครไป โดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็
มิวทำแบบเนี้ยไม่คิดว่าเราจะรู้สึกอะไรมั่งเหรอ
ก็อยากให้รู้สึกนะ
แล้วมิวเคยมีแฟนไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
แล้วมิวอยากมีไหมล่ะ เราหาให้เอาไหมล่ะ เพื่อนเราอ่ะชื่อนนท์มันชอบมิวอยู่
อืม ไม่รู้สิ
ในวันนั้นมิวก็ได้ชวนผมไปในที่ที่เดิม แล้วบอกกับผมว่า
ก็นนท์นั่นแหละ ไม่มีเวลาให้เราเลยอะ นนท์มัวอยู่แต่สิ่งที่นนท์ชอบอะ ไม่สนใจเราเลยอะ เราเลิกกันเถอะนะนนท์
ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใครใครๆมีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ เธอรู้แค่ มัน
แต่ผมในวันนั้นมันได้ตายไปแล้ว ในตอนนี้ผมได้ปรับตัวใหม่จากคนที่เรียนได้เกรดน้อยถึงน้อยที่สุด อาจเป็นเพราะการกระทำของผมด้วยแหละ ที่ทำให้ผลการเรียนไม่ดีนัก ผมก็เคยคิดนะว่า การผิดหวังจะทำให้ทุกสิ่ง แต่วันนี้ความผิดหวังมันคือแรงผลักดันที่ช่วยกระตุ้นผมให้กลายเป็นคนละคน ถึงแม้การที่เราผิดหวังนั้น มันจะทำให้เรารู้สึกแย่ขนาดไหน แต่ขอให้รู้ไว้ว่า ลองมองกลับไป แล้วใช้สิ่งนั้นมาช่วยเรา ด้วยการที่ผมคิดได้แบบนี้ จึงทำให้ผมมีผลการเรียนที่ดีมาก และผมยังได้เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนอีกด้วย ถึงแม้ในวันนี้ผมกับมิวจะไม่ได้คุยกันแล้ว ความเป็นเพื่อนของเราสองคนนั้นก็ได้หายไปหมด เราไม่กล้าที่จะมองหน้ากัน ถึงจะอยู่ห้องเดียวกันก็ตาม และสุดท้ายนี้ ผมขอบอกให้หลายๆคนรู้ว่า เราควรแยกให้ออก ระหว่างความรักกับความหลง กลับมาที่รักหากเธอไม่เหลือใครได้โปรดเห็นใจ กับรักแท้ที่ยังมี กลับมาได้ไหมหากใจเธอนั้นยังมี ภาพเก่าๆคือฉันคนนี้ได้ไหมเธอ จำได้ไหม
บูมไปกินข้าวกัน มาเร็ว
กินข้าวไหน
กินข้าวโรงอาหาร
ไปกับใครอ่ะ
ก็มาชวนนี่ไง ป้า
ยังไม่หิวเลย
เที่ยงแล้วลุกเดี๋ยวนี้
ได้ได้เดี๋ยวพาไป
ไป ฮะ
เราจะบอกแก้ม
อะไรหรอ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เรามีคนใหม่คนที่อื่นกว่าแก้มอ่ะ
ทำไมพูดแบบนี้วะ หมาว่ะ แก้มเป็นไร เฮ้ยมึงเสียใจว่ะ มันบอกว่าเลิกอ่ะ อ้าว อ้าวแล้วไง เฮ้ยมึงมันบอกว่า มันเจอคนที่ดีกว่ากู คนที่สวยกว่ากู เฮ้ยอย่าเพิ่งน้อยใจเว้ยยังไงมึงก็สวย ทำอะไรไปแม่งก็ไม่ได้หรอกมึง เลิกกันละ กูไปหาใหม่ดีกว่า อ้าวแก้มที่มึงไม่โซ่เหรอกูเลิกเศร้าแล้วช่วยแย่แบบนั้นแล้วกูได้ก็ดีเดี๋ยวกูค่อยหาใหม่แล้วนะโอ้ดีดี เอ้ย
กลับมาที่รักหากเธอไม่เหลือใครได้โปรดเห็นใจ กับรักแท้ที่ยังมีกลับมาได้ไหมหากใจเธอนั้นยังมี ภาพเก่าๆคือฉันคนนี้ได้ไหมเธอ จำได้ไหม
จ้า
ไอ้มึง
เสียงเบามากเลย
พูดดังๆกินข้าวแล้วถึงแล้ว เอาเที่ยงแล้วนะปะ
มองหน้าเออกูต้องได้มึงกูต้องได้มึงอะไรเงี้ย เฮ้ย ฟินฟินโอ้ยเห็นหน้าแล้วกูเขินอะไรเงี้ย กูว่าอีนี่แม่งเวอร์กู